มาแล้วมาแล้วเพ
มากลับกันื่มาครับคุณผู้ชมครับ
อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าสู่ ban phase ครับคุณผู้ชมฮะอยู่ในแผนที่พิงเคชครับระหว่างเซริลกับดูไว้ครับอ่าซึ่งเป็นคู่
ครับผมพี่บิลลี่
อืม
นี้ด้วยก็อัตราการแบนเนี่ยน่าจะเป็น meta เดิมเนาะไม่น่าจะเทไปเรื่องของปากฉลามหรือ
ใช่ครับ
ครับพี่บิลลี่ครับพี่บิลลี่ใช่พี่
เปล่า นะเขาอาจจะเปลี่ยนไปตาม
ใช่พี่ชาย
เขาเรียกว่าต้องเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเนาะเพราะว่าสมัยนี้ก็เริ่มที่จะแบนปากฉลามกันมากขึ้นแล้วครับเปิดมาก่อนตอนนี้ครับเซริลเลือกจะแบนเป็นไม้ไปก่อนนั่นเองฮะ
อืม อื้อฮือ แล้วดูไว้ครับ เลือกแบนเซริวครับ เป็นปากฉลามนะครับ เสิร์ฟมาเป็นปากฉลามก่อนแบบนี้มีอะไรแปลกๆใหม่ๆ
ด่านนี้ไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยเรารู้ map กันอยู่แล้วไง
หรือเปล่า
เราแค่โฟกัสตอน
อ่ะเรียกได้ว่าทรงๆกันอยู่นะครับผมไม้หนึ่งปากหนึ่งกันไปทั้งคู่ครับ
fight อะ
แล้วเหมือนกับว่าเซริวครับเลือกแบนดูไว้นะครับผมน่าจะเป็นไม้สามปากฉลามหนึ่งอ่าปากฉลามหนึ่งทั้งสองทีมนะ
เอา
ไม่น่าหลุด meta อะไรนะครับผมเรียกได้ว่าเอ่อมือไม้ทั้งสองทีมเนี่ยเรียกได้ว่า skill play สูงกันพอสมควรอยู่แล้วลำพังเนี่ยแค่ทางฟอสกับมาโก้เองเนี่ยสองคนนี้ก็วุ่นวายแล้วนะ ถ้ามีไม้หลุดไปถึงสามคนแล้วทั้งสองทีมสมมุตินะสองทั้งสองทีมเลือกแบนเป็นปากสามไม้หนึ่งเนี้ยไม้หกคนเนี่ยโอ้โห
อืม
วินาศสันตโลได้นะ
ตีกันระเบิด ตีกันตีกันระเบิดเถิดเทิงฮะนี้
ตี map
เฮียมาแล้วว่ะเพื่อน
ตีตี map ระเบิดเลยนะแบบเนี้ย <laughs> นะฮะ
เออ
เรียกได้ว่าก็เป็นการแบน meta เดิมแหละครับไม้สามปากฉลามหนึ่งนั่นเองแหละครับซึ่งเซริวนะครับอยู่ใน hood สีดำนะครับผมส่วนทางดูไว้ครับอยู่ใน hood สีขาวนั่นเองแหละครับ
อืม
เอาละความมันใกล้มาแล้วพี่วิลลี่ขอเสียงจาก เอฟ ซี หน่อยทั้งสองทีมนะครับผมดูไว้สแปมกันเข้ามานะครับผมเซริวก็สแปมกันเข้ามาได้นะครับผม DW นะครับหรือ SR
อ่ะขาสแปมเข้ามาครับผมมา หัวใจสีขาวดูไว้หัวใจสีดำเซริวครับมาแล้วครับจับกล้องที่วิทย์ครับผมตอนนี้ฮะมาแล้วครับตอนนี้ฟอร์สยามาฮ่าแล้วครับผมแม
พิมพ์กันมาได้เลยแหละครับแล้วตอนนี้ครับเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับพี่บิล่ลี่ฮะ
บิ๊กซีคอนเนอร์ฮะ
ใช่ครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วฮะในเรื่องของเซริลครับ hood สีดำแล้วก็ดูไว้นะครับ
ครับ
hood สีขาวนั่นเอง
ครับผม
นี่ครับต้องรอดูว่าในกล่อง AirDrop ช็อตแรกเนี่ยจะเป็นฝ่ายไหนที่ได้ไปครับ ตอนนี้เนี่ยนำมาก่อนเลยครับไปครับและตามมาด้วยขนมจีนนะซึ่งเป็นตัวงัด airdrop ของฝั่ง
อืม ครับ
ดูไว้เนาะแต่ว่าทางด้านของเซริลครับเหมือนว่าจะมากันข้างหน้า
เฮ้ยลองจินุส
ฟอร์สมาซึ่ง airdrop
ให้แล้วมีลองจินุสครับพยายามงัด airdrop อยู่
แล้วฟอร์สตี
โอ้ย
เรียบร้อยครับลอง
โอ้โ
โอ้โหแล้วไว
จินุสได้มาก่อนแต่ว่าแอนิเมชันมาจากไมกี้เก็บลองจินุสไปมาโกได้ทางด้าน
ห เจตี้ฮะ แม
ลั่นจริงเพื่อน
ของเอส อาร์ มาฟอสเนี่ยไปได้ทางด้านไมกี้มาเหมือนกันนะเหวี่ยงมา
่ฟอร์สลั่นจัดเลยฮะโอ้
โอ้ยมาโก้
ตรงนี้ได้มาโก้ถึงสอง kill เข้ามาแล้วแล้วพยายามไล่เก็บของเซริลไปก่อนแล้วเรียบร้อยฮะในวง
ยโดนมาโก้ครับโอ้
airdrop แบบนี้เซริลหายหมดเลยเลยครับ
โอ้โหไล่ปิดกันไปคมจริงๆครับสำหรับทางดูไว้ครับแล้วเหมือนกับว่าจะมาโซนๆอยู่ที่พื้นที่
แต่เซริได้ drop ปะ
play zone ธงของทางเซริวเลยแหละครับดูไว้เอาอย่างไงดีจะเข้าทำเลยไหมทางเซริ
ครับ
เพื่อนเล่นไวด้วย
วเองก็ขับรถมาชนๆแล้วไปเนิร์ดมาโก้แกลงมาแล้วแหละครับหมอดวิ่งมาเสริมมาแล้วเจอไมเคิลอยู่ตรงนี้เอายังไงดีปล่อยตัดไปก่อนแล้วเหมือนกับว่าปล่อยให้ทางสนับเล่นกันอยู่สองคนแหละครับมีคนเข้าไปจุ่มธงเลยไหมมีบิ๊กซีอยู่มือปักฉลามกันธงนะครับชื่อนี้บอกได้เลยว่าการันตีได้ครับว่ากันธงได้แน่ๆครับแต่ต้องมารอดูครับเพราะตอนนี้ครับดูไว้กันมาเยอะเหลือเกินมาเจเต้ช่วยกัน burst damage ตรงนี้หน้าหลังหน้าหลังแล้วเด้งเลยแหละครับบิ๊กซีครับปิดไปก่อนแล้วครับแล้วชาร์จธงขึ้นมาโดยไคโดแหละครับเหมือนกับว่าเซริวครับพยายามมากันครับแต่ดูไว้ก็มาเยอะกันพอสมควรครับหมอพยายามจะตีตัดอยู่ยังไงพยายามจะซ้ำดอลลี่อยู่แล้วมีมือปืนยิง
โอ้ย
อุ้ยฟอร์โอ้โห
มาฟอสกันมาไม้เดียวปิดไปก่อนเลยเฮ้ย
โอ้ยมาแล้ว
เหี้
อะไร
ปิด
ย
กันครับเนี่ยมือไม้กันธงแล้ว
ได้ด้วย
เอา
เหมือนกับว่าฟอส double kill เอามอสไปต่อเนื่องเลยแล้วชูยาเก็บลบเหนือมาเหมือนกันตรงนี้พยายามจะซ้ำอยู่ยังไงดีอีกทีหนึ่งเท่านั้น
เอาดี ไอ้สัตว์
เฮีย
จะเด้งเลยไหมแล้วฟอสกัน triple kill เอาเบบี้กะลาไปต่อเนื่องเลยตอนนี้ก็สี่ kill แล้วครับสำหรับทางฟอสยามาฮ่า
โอ้โหพอปล่อยฟอร์ดเข้ามาฮะ
โอ้โห
อู้ราคาได้ด้วยดูคิว
กวาดเรียบเลยคุณผู้ชม
โอ้
ฟีดข้างบน
ครับแล้วลองกินุสครับตัวเก็บของเก็บ
โหไอ้เหี้ยฆ่าได้เฉย
ชุบอะชุบอยู่อะ
airdrop เก็บธงเนี่ยมาก่อนแล้วนะแล้วนี่ฟอร์ดที่มาห้ามไปได้ทางด้านของมูจินมาแล้วตรง
เอาแล้วมาแล้วสอง
อุ้ย
นี้ตัดภาพมามีปัญหาอย่างแน่นอนลองกินุสโดนป่วนๆมาจากภัยพิบัติคนนี้ก็บอกว่าเป็นปากฉลามที่กันธงไว้ใจได้อีกหนึ่งคนหนึ่งเหมือนกัน
แสบสองแสบแถบเซริวสองแสบแถบแถบเซริว สองแสบแถบเซริวมาแล
ใช่
้วหัวใจมาแล้วเบ
นะเพราะว่า step การกันธงเขาผมบอกเลยว่าย่องเบาแน่น้อนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแกต้องวิ่งจูก่อน
ง
โหดูวิ่งดูวิ่ง
เพราะว่าข้างหลังเนี่ยตามมาด้วยทางด้านของมาเชเตสับมา damage เยอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จุกๆไป
เออ ต้องตาย ต
อ้าวตาย
ก่อน
โอ้
ายเรียบร้อยธงฟรี
เอาหมัดเดียวนอนเลยหมัดเดียวลองกินนุชต่อยหมัดเดียวใบพิบัติกลับบ้านเลยล่ะฮะคุณผู้ชมครับต้องรอดูแล้วว่าใครจะเป็นฝ่ายมาการแต่เป็นไปไปวันนี้ไปใส่หมวก
โห โอ้โห
ศูนย์ขี้
โอ้
มาแล้วไปแอนิเมชันให้เลยลองกินนุชโดนเก็บไปแบบนี้จังหวะธงเสียแน่นอนเลยครับ
เออ
โอ้โหใส่หมวกมาก็ปิดคมๆไปก็ไปกำทนกันธงไว้ได้อยู่ครับแต่ตอนนี้ก็ปฏิหารแกพยายามชาร์จขึ้นมาให้มาโก้แกวิ่งมาแล้วเอายังไงดีมีเนิร์ดมาอีกเหมือนกันแล้วเบบี้ก็ลาพลาดไปโดนหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าเนิร์ดก็พลาดโดนมาโก้แล้วปิดปฏิหารต่อไปธงก็ยังไม่ได้ครับสำหรับทางเซริวเลยครับโอ้โหแบบนี้ไงพี่บิลลี่
กันทนนะครับกันทนนะครับผมแม่ โอ้โหนิดเดียวฮะไม่เป็นไรครับแหมดึงคนเขากลับมาบ้านได้ครับเซริวไม่เป็นไรครับไปกันต่อฮะน้องเนิร์ดโดน ฟันโดนเพื่อนไปนะครับเมื่อกี้ผมจับได้นะ
ความมันก็คือตีสวนกันไปสวนกันมา
คู่นี้
ผมไม่ดูผมดู
โอ้
คู่นี้แลก
เซริวครับ
โห
กันมันมากนะคือ
ผมดูเซริวดูเซริวครับดูเซริวดูเซริว
เออ
แลกกันไปแลกกันมาดูไว้ก็พยายามกันธงจนถึงที่สุดนะครับ
ผมเชียร์เซริวครับ
เออใช่ฮะ
ส่งไม้ไปส่งไม้มานะส่งมีดไปส่งมีดมาเหมือนกันคุณผู้ชมโอ้โหแบบนี้ผมบอกเลยว่าภาพเสมอเนี่ยอาจจะมีให้เห็นนะครับเพราะ
airdrop จะเกิดห้าวิ
อ่า
ดูเหมือนว่าจะกินกันไม่ลงนะฮะต้องรอดูว่าใน
ใช่ฮะ
airdrop ลูกที่สองนะใครจะเป็นฝ่ายได้ไปเจ็ดนาทีแบบนี้ล่วงลงมาแล้ว
ครับ
โอ้โหฟอร์สโอ้โหดูดิ
ฮะโดดมาขนมจีนมาก่อนเลยแต่ว่าเอาแล้วไปเอาฟอส
โอ้โหฟอนคมไปแล้วโอ้โห
โอ้โหไม้เอาสองคิวฟอร์ดเลยสองคิวเลยยังไงเนี่ยแล้วแบบนี้หนูว่าเรากินนุสพยายามจะงัดอยู่แล้วฟอร์ดจะมาห้า
โอ้ยไปต่อเนื่องเลย โอ้ย อะไรอะ อะไรปอส
ฟอนเอาไปไปอีกแล้วครับโอ้โห
สามคิวเข้าไปแล้วสามคิวเข้าไปแล้วแล้วตีแบบนี้ดูไว้หมดแน่นอนในวงนี้ผมไม่ค่อยดีแล้วคุณผู้ชมไม่ค่อยดี
แล้วได้ airdrop ด้วยแม่
โอ้โห
แล้วคุณผู้ชมเหวี่ยงมาฟอร์ดเอาอีกแล้ว
อากาโอ้โห
โอ้
เฮ้ยหมดเลยโอ้โห
ฟอร์ด
โหตอนนี้ครับฟอสแก on fire มากๆครับตอนนี้ล่อไปแปด kill แล้วครับสำหรับทางฟอสครับเรียกได้ว่าแปด kill ตรงนี้ได้จาก airdrop ด้วยเยอะมากนะเรียกได้ว่าเคลียร์ทางดูไว้ใน airdrop ไปแทบหมดเลยครับแล้วไล่ต่อเนื่องเลยยังไงเบบี้กะลาตัวเซมาอย่างนี้ยังแอนิเมชันไม่ได้ต้องขับรถมาขวางไว้ก่อนครับสำหรับทางมอสครับเบก็ยังฟาดอยู่ไม่มีสนใจแล้วครับฟอสครับแกเข้าทำกับเพื่อนเลยครับมาแล้วครับเซริวครับบุกเข้าทำในพื้นที่
โอ้โห ไอ้
play zone ธง
ไอ้
A ของทางดูไว้แล้วฟาดมาทีเดียวยังไม่โดนเลยครับเนิร์ดยังรอดอยู่นะฮะ
โอ้ยตัดภาพทำไมตัดภาพทำไม ไอ้
เบบี้กลาเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ไปตีโดนมือปืนตัวเองไม่ค่อยดีแล้วแล้วมอสครับไปได้ลอรี่มาเทรดมาก่อนโลกินุสตอนนี้ครับเข้าไปถึงบริเวณธงเข้าไปแล้วแล้วมีการเก็บธงจากโลกินุสมาฟ
อุ้ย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 
ครับ
อร์ดครับบอสแมปปวนอยู่ข้างหน้าแบบนี้ใบพิบัติเจอการสกัดจากมือปืนและปักฉลามแต่ว่าข้างหลังเนี่ยเหมือนมีปักฉลาม
ลองกินุส
โอ้โหไอ้ฮะ
มาจากอันนี้เอาแล้วไปด้วยแอนิเมชัน
เอา
ฮะ
ไปแบบนี้ไม่ดีแล้วคุณผู้ชมแล้วโดนยิงขัดมาเรียบร้อยธ
พี่อ่ะ ดี
โอ้โห
งแรกจากลองกินุสครับเซริวขึ้นนำมาก่อนห้าต่อศูนย์เลยครับ
โอ้โหแต่ไฟยังไม่จบครับตรงนี้ครับไล่เคลียร์พื้นที่กันไปก่อนครับตรงนี้พยายามซ้ำกันอยู่ยังไงปั๊มยางลงไปก่อนทีนึงมีปืนยิงตัดลงมาแล้วตรงนู้นก็ตะล้อกันอยู่ยังไงมีคนไปช่วยไหมมองกินุสต่อยตัดมาปล่อยให้เพื่อนเล่นเอายังไงดีชูยะต้องปั๊มยาแล้วสไลด์หนีออกมาเช่นเดียวกันหันมามาเชเต้ปาดไปทีนึงปากฉลามแทงหน้าแทงหลังมีสนับมาอีกแล้วเป็นจุ๊บจุ๊บที่เก็บภัยพิบัติมาแล้วเวก็ปีทางชูยะเด้งเลยนะครับตรงนี้ครับแล้วจุ๊บจุ๊บไปเก็บทางเนิร์ดมาอีกเฮ้ยเหมือนกับว่าตอนนี้ครับดูไว้จะโดนปิด
ฮะ อะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์แล้วคลองบ้านแล้วด้วยเจสเพื่อน
ไปเยอะพอสมควรนะครับบูชินไปเก็บไฮคิดมาแล้วไมกี้เลสครับพยายาม
รออะไรอ่ะ
trade ลมเหนือกันมาให้ต้องมาเติมไฟแล้วครับสำหรับทางเซริวเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคนของตัวเองเนี่ยในพื้นที่
พร้อมแรกอ่ะก็คือพร้อมแรกอ่ะ
play zone ของทางดูไว้เนี่ยไล่เก็บดูไว้กันไปแทบจะหมดเลยแหละครับ
เฮีย เอาด
สิบ
โอ้
ี
โอ้โ
โ
ห้าวิ
ห
ห แบบนี้ไม่ดีเลยเลยฮะดูไว้ครับมีการส่งตัวผู้เล่นเข้ามาพยายามที่จะการธงแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าโดนทางด้านของเซริวครับกวาดจนหมดเลยฮะแบบนี้ต้อง
เก็บได้เก็บได้ไหว
recheck กันเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้จุ๊บๆมันจะเจอประเด็นเพราะว่าข้างหน้าดูไว้เริ่มมาเยอะแล้วแล้วตรงไกลๆนั้นมีการสับมาจากดูไว้อยู่เหมือนกันนะไปพยายามจะ
โดนปั่นโดนปั่นโดนโดนฉลามวิ่งปั่น โดนฉลามวิ่งปั่น
เฮ้ย
บูทมาเอ้าแล้วบุญชินนะไปเก็บทางด้านไมกี้มาแล้วสาม
อุ้ย
kill ติดๆจากปฏิภาณมาแล้วก็ฟอสเก็บมาอีกเฮ้ยดูไว้หายไปเยอะเลยแบบนี้ปัดมาตอนนี้หนึ่งต่อ
โอ้โห
ฟอสแม่งบ้าจัดเลยเนาะดูดิ
หนึ่งยังไงจุ๊บๆเจอกับทาง
เออ
โอ้
ด้านของไปแล้ว
ดูดิโอ้
โห
ฟอส
โห
อะไร
เอ้า
สอง
อ่ะ
โอ้โ
คิว
ฟอส
ห
มันทำอะไรอ่ะ
กันหมดเลยตีเละเทะเลยฟอสตอนนี้ยังไงเหวี่ยงมาพยาบาลไปเก็บทางจุ๊บๆมาได้แล้วเหวี่ยงมาตรงนี้จะโดนหัวใครระวังโดนหัวเพื่อนแล้วเหวี่ยงมายังไม่มีใครตายแล้วเรียบร้อยฮะไมเคิลเก็บมาให้ทางด้านของเซริวในตรงที่สองมาเป็นสิบต่อศูนย์ก็เป็นแล้วเลยครับ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหแล้วไปพิบัติครับพยายามจะต่อยทางไมเคิลอยู่พยายามจะแทงอยู่เหมือนกันแต่กลายเป็นว่าฟอสก็ไปเก็บไปอีกแล้วแล้วฟอสเอา double kill เอามา
ไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พิบัติมาต่อเนื่องเลยแล้วเก็บใครเข้าไปเฉยเลยเฮ้ยแล้วชาร์จขึ้นมาโดยชูยะตรงนี้เลยครับชาร์จขึ้นมายาวๆมีบิ๊กซีมือปักฉลามกันธงมาเอายังไงดีจะมีคนเล่นไหมแล้วมากับดอลลี่สับหนึ่งที่สับสองที่ได้หรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าชูยะแกได้ธงขึ้นมาก่อนแล้วครับตีขึ้นมาแล้วครับห้าต่อสิบครับดูไว้แต่เหมือนกับว่าตรงนี้ครับทางเซริวครับอย่างทางฟอสเนี่ยแกเก็บเรียกได้ว่าเป็น boss map ของแผนที่นี้ไปเลยนะพี่บิลลี่นะโอ้โห
โอ้โหอะไรของฟอสอ่ะ ไอ้เหี้ยยังโหดไอ้สัตว์ ฟอสแม่ง boss map จริงกูบอกเลยฟอสนี่ boss map จริง
คือแกกวาดหมดเลยครับคุณผู้ชมนะ airdrop ลูกนี้ต้อง
ใช่ฮะ
ใช้ได้ครับ
ได้แล้วว่าขนมจีนจะได้ไปหรือเปล่าเดี๋ยวไป
เริวได้ดอก
โอ้สลีได้อีกแล้วอะไรอ่ะ
ลองกินลุสแล้วแล้วไปลองกินลุสแล้วครับ airdrop ลูกที่สามก็ยังเป็นฝ่ายได้ไปอยู่เหมือนเดิมฮะแบบนี้ทรัพยากรดูไว้ไม่ดีเลยฮะหมดแน่นอนครับแล้วมาโก้ตรงนี้เจอประเด็นเพราะว่าเจอ
โอ้โห โอ้โห
สองหนึ่ง จะทำยังไงเจอ สองหนึ่ง หน้าหลังแล้วเนิร์ดครับน่าจะต้องหาจังหวะในการเก็บธงแล้วก็เก็บทรัพยากรก่อนนะดูไว้ตอนนี้
ใช่ครับผมเรียกได้ว่า Airdrop ตอนนี้ครับทางดูไว้ยังไม่ได้เลยนะครับผมเป็นทางเซริวเนี่ยที่ได้ไปเรียกได้ว่าสามลูกแล้วเนาะพี่บิลลี่เนาะ
ไม่ไม่รู้เล่นแบบใจเย็นนะไม่หล่นเนาะ
ตอนนี้นะครับในเรื่อง Airdrop
โลนไม่โลนไม่โลน
เล่นแบบ ตาม step ของแผนตัวเองอะ
นะครับผมทรัพยากรเนี่ยลำบากเลยครับสำหรับทางดูไว้ครับตรงนี้ครับทางบูชินครับพยายามหนีเอาตัวรอดไปก่อนครับไปแกก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยแล้วเบิกรถขึ้นมาก่อนเลยครับพยายามชุบหน่วงไว้ก่อนครับ
ดูไม่หล่นเนาะ ดูนิ่งๆเลยอะ
โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ครับเหมือนฟอสเมื่อกี้เนี่ยเห็นแวบๆแกไปรออยู่ที่
นิ่งจัดเลยอะ
play zone ของทางดูไว้แล้วหรือเปล่าครับเรียกได้ว่าโซน position รอให้เพื่อนมาเล่นด้วยเลยแหละครับ อือหือ
โอ้
ไม่ดีเลยฮะ
มาแล้ว
ยไม่เป็นไ
แล้วเรียบร้อย
มาแล้ว
ร
แอนิเมชันมาก่อนจากภัยพิบัติครับคุณผู้ชมตอนนี้ดูไว้ต้องกันให้
ฟอสเอาอีกแล้ว
มาทุกงานอ่ะ
ได้นะแล้วก็ต้องสวนธงธงหนึ่งก่อนเพื่อที่จะเสมอกันอยู่ที่สิบต่อสิบ
มาทุกงานอ่ะ
ตีทุก
แต่ก็ต้อง
อุ๊ย
ตีทุกทุกแบบทุกมุมอ่ะไอสัตว์
รอดูว่าจะทำได้แล้วประเดี๋ยววิสครับไปได้ทางด้านของชิปมาแล้วเนิร์ดครับไปเทคคอนเนอร์มาเหมือนกันนะฮะตอนนี้ทางด้านของเซริวเนี่ยอยู่ใช้กันสามคนแล้วไปครับไปได้วิสมายังได้อยู่จะเทรดมาพยายามไล่ปิดภัยพิบัติเพราะภัยพิบัติเนี่ยตัวปักฉลามกันธงยังไงเวหาจังหวะ
โอ้โห
โอ้ยไม่เอาให้ให้เขาอยู่ที่ที่เขามั่นใจในการเล่นดีกว่าผมว่าแม่งเป็นตัวเองกว่าเว้ย
แต่ข้างหน้าเดี๋ยวมาโก้เหมือนจะเจอประเด็นแล้วเนิร์ดครับไปได้ทางด้านลมเหนือมาแล้วเหลือคนเดียวเท่านั้นเรียบร้อยครับมาโก้ไปเก็บทางด้านของไมเคิลมาดูเหมือนว่าทางด้านธงของฝั่งดูไว้ครับเซริวจะโดนไล่เคลียร์จนจะหมดแล้วเลยครับ
โอ้ยได้แล้ว โอ้โห เป็นจังหวะที่ดีครับ ถ้าล้มไปเยอะแบบนี้เป็นจังหวะสวนกลับแน่นอนครับแล้วเวโดนปิดไปต่อเนื่องเลยครับ
โอ้โดนที ไอ้เหี้ยฟอสโดนลุมกี่ตัว
แล้วทิศแกมาแล้วครับตรงนี้ครับ
โดนยิงกดด้วย
มีบิ๊กซีอยู่คนเดียวครับ ยิงตัดไว้ก่อน ล้มไปไหม เหมือนกับว่าจะยังไม่ล้มเลยครับ มีไคโดมาครับ ขนมจีนมาช่วยเสริมเหมือนกัน มือปืนยิงไปครับ ทิศยิงคมๆตรงนี้ เหมือนกับว่ามีปฏิหารวิ่งมาต้องยิงเคลียร์ก่อนนะครับ อย่าหลุดโฟกัสทีเดียวครับสำหรับทางทิศ สวนมาตรงนี้ขนมจีนแกชาร์จธงขึ้นมายาวๆ มีไคโดคอยตัดให้อยู่ ลุกขึ้นมาตรงนี้ มาดูว่าจะได้ธงไหมแล้วเหมือนกับว่าจะได้ธงขึ้นมาแล้วครับตีเสมอขึ้นมาแล้วดูไว้สิบต่อสิบแล้วมาโก้กิบบิ๊กซีไปเหมือนกันแล้วมีคนปาดหน้ากล้องไปหรือเปล่าเมื่อกี้เป็นไปที่ปาดดอลลี่ไปเอายังไงไฟนี้เหมือนกับว่าดังยึดพื้นที่แล้วแล้วครับแล้วขนมจีนไปเก็บทางจุ๊บๆมาอีกเหมือนกันพยายามชุบหน่วงอยู่เหมือนกันที่พื้นที่เพโซธงบีของทางดูไว้ปฏิหารเอายังไงวิ่งเซเซมาโดนสนับหยงมาโดนขนมจีนเหนียวนึบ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 เลยฮะตรงนี้ฮะต้องปั๊มยาไปก่อนเลยครับ โอ้โหโอ้โห หนึบจัดโอ้โห โอ้โหคู่นี้ฮะเรียกได้ว่าสูสีกันพอสมควรนะพี่บิล
ไอ้เหี้ย
อื
ลี่เทกันไปเทกันมา
มใช่ฮะ
นี่สมคู่หัวตารางไอ้สัตว์
แบบนี้โอ้โห
แล้วในธงบีเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าป่วนๆจัดเลยดูไว้ครับพยายามจะดึงไฟของทางด้านเซริวไว้ก่อนนะเพื่อจะเป็นการเบรกจังหวะในการที่จะเก็บธงต่อไปของเซริวครับก็ต้องรอดูว่าในจังหวะที่ดูไว้เสียไปแบบนี้เนี่ยจะสามารถกลับมาคุมโซนบ้านตัวเองทันไหมนะครับเพราะว่าเซริวเนี่ยพอเห็นว่าเคลียร์ไปได้เนี่ยก็อาจจะทำการทำการ
อืม
โอ
บุกเลยนะฮะก็ต้องรอดูไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่หมดไงมาแล้วตอนนี้เอเดชั่นมาก่อนจากบิ๊กซีคนนี้ปลาฉลาม
อืม อุ๊ย โอ้โฮ
เอา
โอ้โหบอกเลยว่าเรื่องเรื่องลือนะคุณผู้ชมไม่ต้องบอกว่า
อืม
ดูดิ
สองทีมนี้เนี่ย
ไอสัตว์จะบูตีเขาแบบคาบันไดอะ
มือไม้มือปากเขาเรื่องชื่อกันหมดเลยนะแล้วมาเจอกันโอ้โหความสูสีตอนนี้อยู่ที่สิบต่อ
ใช่อะ
ปุ่มทุกมุม
สิบฮะแล้วนับเวลาถอยหลังตรงนี้ต้องรอดูแล้วว่าเซริวครับจะตัดสินใจเกมบุกเพื่อที่จะเอาธงนี้มาแล้วปิดเกมไหมหรือจะเป็นดูไว้ที่สวนกลับมาแล้วเสมอหรือว่ากันได้ก็ต้องรอดูไปฮะ
ตาย
โอ้โฮแล้วตรงนี้ครับบิ๊กซีครับไหลๆเข้าคอมาโก้ไปก่อนเลยแหละครับมีชูยะมาเหมือนกันในจังหวะนี้แล้วมีเนิร์ดมาด้วยแล้วเป็นจุ๊บๆเข้ามือปักฉลามว่ายังไงดีแข็งอยู่อย่างนี้ยังแข็งสู้อยู่ครับสำหรับทางชูยะครับต้อง cancel มาปั๊มยาก่อนแต่วิทย์แกชาร์จโขึ้นมาแล้วใบพิบัติเอายังไงวิ่งมาไกลๆคอนเนอร์เอาตัวรอดได้ไหมยิงตัดให้เพื่อนก่อนแล้วมีไมกี้มาแต่เหมือนกับว่าสับทีนึงแต่ยังไม่ได้หรอกครับวิทย์แกได้ธงขึ้นมาแล้วชูยะพยายามชาร์จขึ้นมาเหมือนกันมีปฏิหารมาช่วย
เดี๋ยว เดี๋ยว
burst damage แต่เหมือนกับว่า
โอ้โห
damage จะเข้าไปเยอะเหลือเกินยังไม่ได้ธงเลยครับดูไว้ครับมีเวลาอยู่ห้าวินาทีเท่านั้นในการที่จะกดธงถ้าห้าวินาทีตรงนี้ไม่ได้กดธงก็หมดสิทธิ์แล้วนะครับสำหรับทางดูไว้แต่ชาร์จธงขึ้นมา
ไม่ได้สัตว์ ชิบหายแล้ว ห้าวินาทีสิบชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วยังไง
เอาไงดีขนมจีนชาร์จธงขึ้นมายาวๆเอามาแล้วนะครับตรงนี้ครับมีใคร
ยังไง
เฮ้ย
ไปกันหรือเปล่านอนเก็บธงยืนเก็บธงชิวๆมีทิศคอยยิงให้แบบนี้
โอ้ได้ว่ะ ตอนนั้นเดทป่ะ ตอนนั้นเดทป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มารอลุ้นแล้ว
ตอนนั้น
เฮ้ย
นะครับว่าจะตัดได้ไหมมือปืนยิงมา
เดทป่ะ
เฮ้ย
ตอนนั้นเดท
กระหน่ำยิงมาแบบนี้
ตอนนั้นเดท
เฮ้
ตัดขึ้นมาแล้ว
เรียบร้อยตอน
ย
นะครับสิบห้าต่อสิบห้าไปเจอกันที่
นั้นเดท
Thunder Death แบบแล้วครับสิบสอง
สวยโอ้โห
สิบสองฮะ
โอ้โหมาให้เห็นแล้วมาให้
โอ้โห
ไอ้สัตว์
เห็นจริงๆนะช็อตสุดท้ายครับ
เสี้ยววินาทีตรงนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าธงมันจะเด้งก่อนหรือมันจะหมดเวลาก่อนแต่เวลา
ครับ
timing ของขนมจีนคือต้องยกให้เขาจริงๆกล้าที่จะกดธงในทันทีเสี่ยงไปก่อนเลยคือยืนอ่ะพอกล้องพอกล้องตัดไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหยืนยังยืนอยู่เลยทิศเพิ่งมาเติมให้คอยยิงเสริมให้แล้วกลายเป็นว่าทิศนะครับก็ทำหน้าที่ของมือปืนได้ดีมากๆเป็นการสื่อสารกันค่อนข้างที่จะดีนะโอ้โหเป็นการ all in อย่างหนึ่งนะผมรู้สึกว่ามันแบบว่าไม่มีอะไรจะเสียบุกเข้าไปเลยดีกว่าเอาชัวร์อย่างน้อยนะอะอย่างน้อยอะถ้าได้ขึ้นมาก็ถือว่า
อื ม ใช่ อืม
ก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะครับผมแล้วนี่ครับการแบนก็คือเหมือนเดิมนะครับผมต้องย้ำกันก่อนนะครับเป็นการรีห้องเฉยๆนะครับในเรื่องของการแบนเนี่ยเราจะมีการแบนใหม่ก็จริงครับแต่เป็นการแบนในครึ่งเหมือนกับครึ่งแรกในตอนที่หลังจากแบน
อ่า
map นะครับผมอ่ะเรียกได้ว่าเตรียมพร้อมพี่บิลลี่หายใจเข้าลึกๆนะนะ
อืม
<laughs> ตอนนี้เรา
ใช่ใช่
มาแล้ว
ต้องหายใจเข้าลึกๆนะ
ใช่
เพื่อน
เพราะผมคิดว่าน่าจะใส่นัวซัวหน่องกันพอสมควรนะครับผม
คือความมันยกให้เลยคู่นี้นะเพราะว่าสิ่ง
เออ
จับ
ที่เห็นเลยคือฝั่งหนึ่ง
จับไว้นะครับจับไม้ทั้งสองฝั่งไว้นะทั้งฟอสทั้งอะไรนะ
perfect ทุกอย่างเนาะในเรื่องของ
อะไรนะไม้ฝั่งด้วยชื่ออะไรนะ
kill เก็บธงแล้วก็ airdrop นะ
ไอเจส
มาโก้มาโก้
แต่อีกฝั่งหนึ่งมีจังหวะพลาดไปในเรื่องของทรัพยากรแต่ว่าใน
มาโก้ฮะ มาโก้ครับจับไม้เลยผมบอกเลยจับไม้เลย
เรื่องของจังหวะธงจังหวะ kill จังหวะอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยคือ airdrop เนี่ยอย่างมากเนี่ยคือมันข้อได้เปรียบคือทรัพยากรคือได้เป็นลูกใหญ่ไม่ต้องไปนั่งได้เก็บไอ้เรื่องของ
มาแล้วเพื่อน
item box เนาะแต่ว่าดูไว้ก็สามารถไปซ่อมในเรื่องของ
อืมใช่ครับ
item box กลับมาได้อยู่เหมือนกันนะครับเลยกลับกลายเป็นว่าทั้งคู่เนี่ย ดูจากทรงแล้วเนี่ยของน่าจะอาจจะพอๆกันหรือเปล่าแต่เซเดออาจจะมากกว่าแต่ว่าในเรื่องของรูปเกมเนี่ยแผนกับกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยทั้งคู่ถือว่าทำได้ดีเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ครับเหมือนกับว่าก็ฉีกมาก่อนครับสำหรับทางเซริวครับออกมาที่ตู้คอนเทนเนอร์ฝั่งขวาของทางดูไว้ครับแล้วเหมือนกับว่าดูไว้ครับจะกรุ๊ปกันอยู่ที่พื้นที่โล่งๆเลยนะมีส่งคนอ่าอย่างทางทิศอย่างดิฟอย่างเงี้ยครับมือปืนเนี่ยอยู่ที่คอนเทนเนอร์นะครับผมแยกเล่นไปเลยตอนนี้ก็ยิงกระสุนกันไปก่อนกระแสกระสุนก็เรียงรายนะครับผมเต็มหน้าจอกันไปก่อนนะครับเรียกได้ว่าถ้าสมมุติมีคนวิ่งไปเนี่ยและหลุดเรียกว่าหลุดเป็นตัวหลุดเลยละกันมีปืนยิงล้มลงมาเนี่ยมีภาพอยู่เหมือนกันนะครับที่อีกทีมนึงเนี่ย่
อืม ใช
จะโถมใส่ในทันทีในจังหวะที่เรียกว่าจังหวะไม่ทันตั้งตัวแหละจังหวะที่เผลอ
เอาหน่อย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 น้อง
อะไรแบบนี้แหละครับ
ต้องระวังฮะในเรื่องของระยะปืนครับมันมีอยู่เหมือนกันอาจจะเป็นสิบบล็อกนี่ไงพอ
อืม
เดียวแล้วมาแล้วเว้ยบุกแล้วบุกแล้วเพื่อน
หลุดระยะปืนปุ๊บพอโดนยิงเปิดแบบนี้แล้วทางด้านของเซริวเนี่ยเคลียร์มาหมดเลยแล้วเข้าชาร์จเลยแล้วคุณผู้ชมครับตัดภาพ
นี่ฮะ โอ้โห
แค่แม่งยิงไม้ก่อนนะ
มาตรงนี้เดไร่มาก่อนแล้วทางด้านของบิ๊กซีครับฉลาม
มาแล้ว
ไม้สองฝั่งอ่ะ
พยายามจะหาดิเมชันมาก่อนไหมจะได้มาหรือเปล่าแต่ว่าเนิร์ดเนี่ยไปหูเสีย
โอ้ยเนิร์ด
kill มาแต่ว่าไปดิเมชัน trade สวนกันมาได้ตอนนี้อยู่ที่สองต่อหนึ่งแล้ว
สองสองแล้ว
อุ้ยสองสอง
สองต่อสองเข้าไปแล้ว trade กันไป trade กันมาต้องรอดูว่าใครจะเป็นฝ่าย
สี่อยู่
เฮ้ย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 ใครปืนคุมปืนปืนฝั่งไหนคุมดีกว่าชนะ
ขึ้นนำมาก่อนแต่ว่าลองจินุสตัดสินใจที่จะชุบก่อนแล้วโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าเซริวเนี่ยก้มค่อนข้างจะเยอะเลยเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ไม้อะไรเล่นก็คือจบ
แล้วมาโก้ครับไปเก็บไมเคิลมาเหมือนกันตรงนี้ยังหวดกันอยู่แล้วครับฟอสเอายังไงดีโดนต่อยตัดไป
เอาแล้วมาแล้วเพื่อนวัดแล้วเพื่อน
ควยโดนยิงอะไรอ่ะ
ยังไม่ทันได้เล่นเลยมีมือปืนยิงมาล้มอีกเหมือนกันตอนนี้ดูไว้สามนะเซริวสองแล้วซ้ำมาบาโก้เก็บสองคิว
โอ้ปืนตาย
double kill ไปตรงนี้บิ๊กซีกับทางวิกเสียไปไปไปเก็บทางบูชินมาก็จริงครับแล้วตรงนี้ครับเบบี้กลาพยายามซ้ำมือปืนอย่างคอนเนอร์อยู่ตรงนี้เจ็ดสี่แล้วดูไว้แกขึ้นนำมาก่อนครับรองจินุสเก็บขนมจีนเทกันมาให้ฟอสไปเก็บไข่โดมาเอาแล้วไงครับแล้วรองจินุส
โอ้ย
double kill เอาเอาถักพลาดครับไปเอาเพื่อนตัวเองครับตอนนี้แจกแต้มไปเอายังไงดีแปดต่อ
ตอนนี้ปืนสองกระบอกนะเซอร์ริวอะ
ไหนรี
ห้าแล้ว
ดูไว้เหลือ
ได้ไหมรีได้
ชูยามีมือปืน
กระบอกเดียว
ไหมรีได้ไหมรี
ยิงตัดล้มลงไป
ต้องรีต้อง
ได้ไหม
ยังไม่ทันได้ burst damage
รีต้องรีต้องรี
รีได้
รองจินุ
ความอยากรันอยู่
ไหม
สเองก็พยายามปั๊มยาขึ้นมาแต่
ความอยากรันอยู่เพื่อน
โอ้ย
กลายเป็นว่าโดนเสิร์ฟมาโดยภัยพิบัตินะครับปาดคอไปก่อนฟอสไปเก็บเนิร์ดมาแล้วครับตอนนี้ครับมือไปของทางเซริวครับยังอยู่นะครับแต่กลายเป็นว่าโดนนวดอยู่หน้าหลังตรงนี้ดูไว้เก้าแล้วครับดูเตริวหกแล้วครับคอนเนอร์ยังยิงกดให้อยู่แต่เหมือนกับว่าเขาจะวิ่งมาแล้วครับพี่บิลลี่ฮะ
ใช่ครับดูเหมือนสีขาวจะหนาตามากกว่าคุณผู้ชมครับดอลลี่ครับโดนชูยาเอาทางด้านของมาเชเต้เก็บไปแล้วตอนนี้พยายามจะเสิร์ฟมาจากทางด้านของฟอร์ดครับปิดดีๆถ้าปิดไม่ได้
โอ้โห อุ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟอส
เอาตายมาโคตายเอา
โอกาสที่จะโดนเหมือนกันนะเจ็ดสิบยังมีโอกาสที่จะโดนอยู่เหมือนกันแต่ก็ต้องรอดูว่าในเรื่องของจำนวนคนที่ได้เปรียบจะสามารถเอาชนะมาได้หรือเปล่าแล้วสับมา
โอ้เรียบร้อย
โอ
เรียบร้อยปิดมาจากทางด้าน
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
้
ไมกี้กับเบบี้กลาเก็บมาสอง kill ท้าย ส่งผลให้ทางด้านของดูไว้มาก่อนแล้วครับ ในเกมแรกชนะไปใน สิบสอง สิบสอง นั่นเองแหละฮะ
โอ้โหแล้ว
โอ้โห
แล้วดูไว้แกทำได้ครับเรียกได้ว่า เรียกได้ว่าสุ่มเสี่ยงในช่วงกิงธงนะครับทรัพยากรก็ไม่มีอีกแล้ว
สวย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 
นะครับกลายเป็นว่าโอ้โหออินไปหมดหน้าตัก
นี่แหละเดือด
เอาธงมาตีเสมอแล้วเอามาเรียก
กูบอกแล้วว่าเดือด
มันจัดอะ
ได้ว่าชนะใน Thunder Day สิบสอง สิบสองกับพี่บิลลี่ โอ้โหแล้วในจังหวะสุดท้ายเนี่ยมือไม้อย่างฟอสของทางเซริวเนี่ยแกพยายามอยู่จนจดจบไว้นะเรียกได้ว่าเป็นเป็นคิวสุดท้ายแทบจะสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะสำหรับทางฟอสแต่กลาย
อืม
ไหน
ใช่
เป็นว่า
บอกชิวไม่ได้
ฮะ
มือปืนของทางดูไว้ครับแกเรียกได้ว่าโอ้โหกระหน่ำยิงโฟกัส
พูดนะ กูไม่ได้พูดนะบอกว่าชิวนะ ผมก็พูดนะว่าผมเชียร์เซริวแต่เป็นกำลังใจให้น้องในดูไว้ที่ไปแข่ง
เห็นได้ชัดเลยคือฟอสเนี่ยตัดภาพตัดไปทีไรก็คือหนึ่งคือโดนสนับสองคือโดนปืน
ไม่ได้พูดนะว่า
ไม่ได้
ไม่
ชิวนะ
เล่นเลย
ได้เล่นเลย
ไหว
ใช่
นะครับผม
เปล่า
คือเขาจับขาดเลยนะ
โอ้โห
คือสังเกตได้เลยว่าเขาโดนยิงโดนยิงพยายามจะลุกขึ้นมาที่จะซ้ำที่จะเล่นแต่ก็โดนยิงรัวๆฮะคุณผู้ชม
ใช่ฮะ
กลับกลายเป็นว่ามาโก้เมื่อกี้มันมีช็อตหนึ่งที่มาโก้ไหลไปถึง
เออ
สองสาม kill ด้วยกันนะพอไหลไปแบบนั้นแล้วฮะคุณผู้ชมมา
ใช่ฮะ
kill มันไหลเรื่อยๆเลยเลยครับ แต่ก็มีจังหวะที่เซริวเนี่ยได้สวน ก็ถือว่าดูไว้เนี่ยอาจจะเกือบอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าดูเหมือนในเรื่องของการ refight เนี่ยดูไว้เนี่ยตัดมาช่วงท้ายเกมที่ว่าจำนวน kill มันไม่ได้ต่างกันเยอะเกินไป
คือตรงเนี้ยใครจะชนะกูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้ว
ดูไว้ก็คือเยอะเซริวก็คือรีมาแล้วแต่ก็เหมือนกับว่าพอรีมาเนี่ยมันโดนเบรกรัวๆแบบเนี้ยกลับกลายเป็นช่วงท้ายเกมที่ดูไว้รีเยอะกว่าครับ
กูเชียร์เซริวแล้วก็กูก็ส่งกำลังใจให้น้องอยู่แล้วอันเนี้ยน้องพี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วชิวๆอะไรวะไอ้หนุ่ม
และ
ไอ้เหี้ยเหมือนเป็น
อืม
ทำให้เอาชนะมาได้ในเรื่องของจำนวนคนและ
กูเจ้าของทีมแล้วกูมีส่วนได้ส่วนเสียไอ้สัตว์
fight เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยดูไว้นะครับก็เป็นว่าในครึ่งแรกฮะดูไว้ครับในแผนที่พิงเคสครับเอาชนะมาได้ใน
ครับ
สิบสอง สิบสองแซนเดสนั่นเองนะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่า
เดือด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 
เดือดมากฮะคู่นี้ฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ย
หนุกหนุกคู่เนี้ยคู่เนี้ยมันคู่เนี้ยมันกูบอกเลยว่าคู่
พักกันสักครู่เดียวเนาะ
อืม
หัว
แล้วเรากลับมารับ
เนี้ยมัน
ตารางหัวตารางอะไอเนี่ยตีกันอะ
ชมในครึ่งหลังระหว่างเซริวกับดูไว้กันครับ
เจอกันอะโห
ใช่ครับ มาครับพี่วิลลี่ ต่อกันเลย
มาแล้ว
ต่อกันเลย
ใช่แล้ว
ไม่ทันเรียกได้ว่าให้พักกัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแต่เรียกได้ว่ายังค้างคากันครึ่งแรกอยู่เลยนะ
อ่านะ
ยัง
คือคืออะไรยังมันอยู่เลยยังมันไม่
ผมพร้อมที่จะออกออนิวไป
เออ
หายอยู่เลย
รับคุณ
ยังมันไม่
นะฮะ
ไปทานข้าวส้มตำ
หายเลย
อืมแล้ว
เออ
ข้างทาง
กลับมาครึ่งหลังแล้วเลยครับคุณผู้ชมครับ meta การแบนเนี่ยทั้งคู่ก็ยังแบนเหมือนเดิมกันอยู่นะครับเอาแล้วละฮะต้องรอดูว่าตอนนี้ดูไว้เนี่ย
ตาห้อยแข้งแล้วปากมาดาเธอเด้งเหมือนกับภูวิลลาเดเวตกีดากาดีกา
ครึ่งแรกแกได้ไปก่อนแล้วเลยครับเนาะถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยการันตีแล้วว่าแกเนี่ยมีหนึ่งแต้ม
มาแล้วครับผมแม
นะครั่บแต่ว่าถ้าจะเอาให้คุ้มในวันนี้ไหนๆก็มาถึงครึ่งทางแล้ว ถ้าชนะได้รับไปเลยถึงสามแต้ม หรือทางด้านของเซริวจะไม่ยอมนะแล้วจะยอมแบบว่าให้แบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งก็ต้องรอดูเหมือนกัน
อืมใช่ครับผมอ่ะเรียกได้ว่าในครึ่งหลังนี้แหละครับถ้าเรียกได้ว่า <laughs> ทางดูไว้อะครับอาจจะเรียกได้ว่าแก้แผนแก้เกมในครึ่งแรกไหมได้ไหมนะครับผมเพราะว่าในครึ่งแรกเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการแก้เกมอยู่ส่วนหนึ่งเนาะที่พี่บิลลี่บอกผมในช่วงที่เราพักกันไปพี่บิลลี่บอกแล้วว่าดูแล้วเนี่ยเป็นการแก้แผนเป็นแผนแน่ๆแหละครับในเรื่องของการเก็บธงของขนมจีนนะครับผม
อืม
ตามหาทรงซ้อผมใส่เทวินอะ
เรียกว่า recap ให้ท่านผู้ชมหน่อยนิดนึงคือ
เอาง่ายๆผมใส่เทวินอะสนใจ
ด้านบนเนี่ยไม่มีมือปืนเลยเนาะพี่บิลลี่เนาะ ไม่มี
อืม
ป้า
มือปืนเลยมือปืนอยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับผมแล้วมีเหมือนกับว่าขนมจีนนะครับที่รออยู่ข้างล่างกับมือปืนและข้างบนเนี่ย
ผมใส่เทวินเกงจัสตินเซอร์อีเกิลอะเอีย
ไปเล่นเนียนๆอยู่ใกล้ๆธงนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นแผนที่แยบยลพอสมควรสำหรับทางดูไว้
<laughs>
นะครับผมในครึ่งหลังนี้นะครับผมเริ่มมาแล้วครับสลับฝั่งกันมาครับดูไว้อยู่ในฮูสีขาวครับส่วนทางเซริวอยู่ใน
มาแล้วครับผมแม่มามา
เซริวได้อยู่ไหมเนี่ย
ฮูสีดำมาดูกันที่ airdrop เลยครับพี่บิลลี่ฮะ
ต้องเราดูวิธีแก้
โอ้
ใช่ครับ
เกมฮะ
โหมาอย่างเยอะโอ้ย
ในบริเวณ airdrop ตรงนี้ครับเริ่มเคลื่อนขึ้นแล้วครับคุณผู้ชม
เซ
พอๆกัน
ครับตอนนี้
โอ้
มาเซริว
เนี่ยทางด้านของเบบี้
ดูไว้ได้วะ
ได้ดูไว้ได้
กลาวมาให้ทางด้านของดูไว้ภาพนี้เป็นทางด้านของดูไว้ได้มาก่อนแล้ว
ปัจจัยมา
โอ้โหฟอร์ด
หัวหัว ฟอส
เอ้ยโอ้โห
ไป
สองคิว
ป๊อต
ดูฟอสดิ
มาเฮ้ยยังไงไล่มาตอนนี้ดูก็มาหนึ่งต่อหนึ่งกับมาโก้เข้ามาก่อนแล้วยังไงไปไปทางด้านของเวมาได้แล้วพยายามจะเสก
อู้บัม
โอ้โห
หัวขึ้นมาแต่ม้วนกลับมาแต่ฟอสเอาหัวมาโก้แล้วเฮ้ยโอ้ยเบิร์ดต่อฟอสแต่โดนสวนกลับมาก่อนเป็นทางด้านของไมกี้ที่เป็นคนสุดท้ายในวง
โอ้โห โดนเท ในศาสตร์
fight airdrop เลยครับโอ้โห
โอ้โหแล้วตรงนี้ครับไคโดครับแกมาแล้วครับมาที่ธงเฉยเลยแต่กลายเป็นว่าบิ๊กซีแกอยู่แล้วครับก็ต้อง cancel ออกมาก่อนปั๊มยาไปทีหนึ่งมีมาชิเต้มาเหมือนกันตัวเซเซมาตรงนี้จะ burst damage ได้ไหมแล้วเหมือนกับว่าบากีครับไพนคิลเลอร์เด้งเลือดขึ้นมาให้ สี่สิบ แต่กลายเป็นว่า damage มันล้นเหลือเกินครับเป็นบิ๊กซีเก็บไคโดไปแล้วดอลลี่ไปเก็บไนท์มาอีกเหมือนกันละครับล้มขึ้นไปพอๆกันครับสำหรับทางเซริวก็ดูไว้แหละครับ
damage ล้น ครับ ครับผม
เมื่อกี้ครับบอสแกเอาอีกแล้วนะ
โอ้โห
ครับ
ลั่นอีกแล้วไงคือเมื่อกี้ถ้าไม่ได้ช็อตสวนของไมกี้เนี่ยมีโอกาสแย่อยู่เหมือนกันนะเพราะแกกวาดทีเดียวสองถึงสาม
เออ
kill แกกวาดหมดเลยแล้วไปกวาดเพื่อนด้วยนะฮะแต่ว่าไมกี้เนี่ยได้ช็อตที่ว่าสวนกลับไปนะครับแอนิเมชันปิดไปได้เลยทำให้ดูไว้ที่เมื่อกี้ได้
อืมใช่ฮะ
airdrop ไปด้วยก็คือเป็นผู้จบ fight ในวง fight airdrop ไปนั่นเองนะคุณผู้ชมครับเอาแล้วฮะดูเหมือนกับว่าเมื่อกี้เซริวครับมีการส่งคนเข้าไปในบริเวณ
ใช่ครับ
play zone ของฝั่งดูไว้เข้าไปแล้วตอนนี้ต้องรอดูว่าเขาจะทำเกมบุกเพื่อที่จะเอาธงธงนี้เลยหรือเปล่า
เอาเลยครับแล้วตรงนี้ครับพิษครับยิงตัดยิงสกัดให้อยู่เลยครับแล้วไปไปเก็บทางลองชินุสมาอีกเหมือนกันเลยครับแล้วทำเข้าพื้นที่มาแล้วแล้วครับตรงนี้ครับอ้าวกลายเป็นว่าพลาดเลยครับเผลอลูกขี้ขวาไป
เอ้ยอีโอ้โห คมปืด คมปืด
เหี้ยเอาดี
พยายามเอาตัวรอดกลับมาครับแต่กลายเป็นว่าเวแกมาปิดไปก่อนแล้วจุ๊บจุ๊บไปเก็บทางมาโก้เหมือนกันมือไม้หายไปก่อนแล้วคอนเนอร์แกอยู่ข้างหลังตรงนี้ไปแกมาเล่นแล้วนะครับมามีทางบูชินมาแต่กลายว่าบูชินเป็นแพ้รับบาปรับไปก่อนเลยครับแล้วชายำชาทงขึ้นมาครับด้วยวิทย์ครับแต่มอสปิดนี้ไปไมกูต้อง cancel ออกมาก่อนเอายังไงดี้แล้วไม้มาตรงนี้ฟอ้สเอาแล้วไงโดนนวดหน้านวดหลังพยายามหวดอยู่ยังรอดอยู่ครับตรงนี้ครับแล้วโดนต่อยตัดมาก่อนสำหรับทางไปแล้วเหมือนกับว่ามอสครับไปเก็บดอลลี่มาได้เมื่อกี้ล้มไปเหมือนกันแล้วตรงนี้
คมปาด คมจะตายเซริวอา เออเอาตายเออ ฟอนมาอีกเป ง เป งเป้ ง เออ เออ โอ้
โอ้ย
บูทมาไกลๆโอ้โหคมกริบครับโดยปอสอะฮะได้ไปไปครับตรงนี้ครับพยายามชาร์จขึ้นมาแต่ต้อง cancel ไปก่อนแล้วชูยาไปเก็บลมเหนือมาเหมือนกันไคโดเก็บเนิร์ดมาอ้าวพาท่าไปต่อยเพื่อนแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับปั๊มยามาก่อนมอสเอายังไงดีมาโก้ฟาดไปหนึ่งทีปอสแกลุกขึ้นมาแล้วแกควงอีกแล้วเอาแล้วมือปืนยิงตัดไปก่อนนะตรงนี้อย่าให้ปอสได้เล่นเยอะเลยครับ
นี่แหละฮะยิงขัดไม่ได้เล่นเลยนะฮะฟอร์ดโดนกดรัวๆไม่ให้เล่นจริงๆฮะพอลุกมาเนี่ยสร้างแต่ปัญหาแน่นอนนะดูไว้ต้องระวัง
โอ้โห โอ้ดูดิ เออ เออใช่ฮะ
ฟอ
ให้ดีเลยครับแล้วมาก่อนจังหวะนี้ภัยพิบัติเป็นแอนิเมชันเก็บทางด้านของเวมาได้ไล่มาต่อตอนนี้ฟอร์ดไม่ได้
ฟอตัวปัญหาวงไฟเฮีย ไม่ให้ลุกอ่ะเอาง่ายๆคือไม่
โอ้ดูดิ
ลุกฮะ
ให้ลุกอ่ะ
ดูดิ
ไม่ได้ลุกเลยจริงๆนะแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของไมเคิลโดนเก็บไปก่อนแล้วตอนนี้น่าจะหา
โอ้ย โอ้โห
โอ้โหโดนยิงแบบ
จังหวะสับมาเชเต้จากมอสมาเพื่อจะปิดทางด้านของฟอสส่งกลับบ้านไปได้ไหมได้ไหมจะได้หรือเปล่าหามุมสับร้อย
ไอ้เฮียโคตรโคตรสงสารอ่ะ
อืม
ใหม่สับมาแล้ววิสกลับไปได้ของด้านของชิดมาแล้วพยายามสับหัวมาแล้ว
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขนมจีน
damage เข้าด้วยเข้าด้วย
โอ้
โอ้
ขนมจีน
โหไม่ทัน
โอ้โอ้โอ
เรียบร้อยระเบิด damage ไปจากปฏิ
ไอสัตว์กันดีมาก
้
หารเก็บขนมจีนไปตัวเก็บธงของดูไว้โดนเก็บมาแล้วตอนนี้ฟอสยังป่วนอยู่แบบนี้
เลยนะเว้ย โอ้เรียบร้อย
โอ้
แล้ว
ตายเหอะไอสัตว์
โห
เรียบร้อยครับปิดคิวมาได้นะฮะ
ตายเหอะ ตายเหอะ
โอ้โหกว่าจะเก็บบอสไปได้แหละครับก็ถือว่ายื้อนานพอสมควรแหละครับแล้วตอนนี้ครับ airdrop เอ่อ airdrop สอง airdrop ลูกที่สอง
เฮ้ยโซริวได้เหรอมาคนเดียวนะ
ได้อีกแล้ว
นะครับแล้วเป็นลองจินุสนะครับเอากลายเป็นว่าลองจินุสแกอยู่คนเดียวหรือเปล่าเมื่อกี้ครับอยู่คน
เมื่อกี้ มาคนเดียวนะ ฮะ ฮะ
มาคนเดียวด้วย
สองคนเท่านั้นเองครับดูไว้เต็มไปหมดเลยแต่กลายเป็นว่าเป็นลองจินุสที่ได้
สุดจัดเลยมาคนเดียว
airdrop มาแหละครับก็แบ่งทรัพยากรกันไปในเรื่องของ airdrop ครับหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันนะครับผมในเรื่องของธงตอนนี้ยังไม่มีใครได้แต้มเลยนะครับผมถือว่า fight กันโอ้โห ดูเดือดกันพอสมควรธงนี่ไม่ได้ให้กันง่ายๆนะครับผมในครึ่งหลังนี้นะฮะ
อืมใช่แล้วเลยครับคือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครได้กันเลยเนาะ
ไปได้มาได้ไงสัตว์ ไปได้มาได้ไงก่อน
อืม
ไอ้
ก็คือ
ใช่ครับ
เหี้ยเขาอยู่อย่างเยอะ
ผลัดกันลุกผลัดกันรับนะแต่ว่าฟอสเนี่ยอันตรายจริงๆนะครับดูได้เลยว่าไม่ได้เล่นจริงๆรอบนี้ปืนนี่ยิงกดคือกระสุนทั้งหมดที่เอามาเนี่ยคือเอามาเบรกฟอสก่อนเลยอันดับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กระสุนที่
ใช่
แรกเนาะ
มียกให้พี่หมดแล้วเอาพี่ฟอสพี่ชาย
ใช่ครับแล้วตามมาด้วยสนับนะพี่บิลลี่นะสนับกับปืนเนี่ยโอ้โฮโฟกัสหลักๆเนี่ยผมคิดว่าทางดูไว้เนี่ยอาจจะบอกแล้วล่ะโฟกัสไป
อืม
อะไรอะไรทำอะไรทำอะไรกัน
ที่หัวเขียวๆถือไม้ก่อนเลยก็คือฟอสนั่นเองนะครับผมอย่าให้เขาได้เข้า fight เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะลำบากอีกนะฮะแล้วตอนนี้ครับอีกประมาณห้าสิบวินาทีครับก่อนที่อ่าธง บี จะเกิดขึ้นมาครับเวครับไปเก็บเนิร์ดมาได้แหละครับหายไปก่อนครับหนึ่งคนสำหรับทางดูไว้ก็รอดูแหละครับว่าจะเข้าทำในพื้นที่ธงของแต่ละทีมกันยังไงนะโอ้โฮเล่นใจเย็นกันพอสมควรครับในครึ่งหลังนี้ครับ
ครับ ครับ เล่นยาเยงนี่แปลว่าอะไรวะเล่นยาเยง
อื้อฮือ
อืมยังไงล่ะนี่ตอนนี้ห้านาทีสามสิบวิ
เล่นยาเยงเล่นยาเยงกันพอสมควร
โอ๊ย
มาแล้วเนาะแอนิเมชันตัดมาก่อนเลยเวโดนไปเก็บไปนะครับพยายามที่จะไล่เก็บ
โอ้ โฮ
item box กันนะฮะแต่ก็ต้องไล่กวาดกันไปด้วยเนาะต้องข่วนๆ
เอารถพัง
ใช่ครับ
กันหน่อยนะครับ
รถ
พัง
จะปล่อยให้ไฟไหนเก็บฟรีไปมันไม่ได้นะเพราะว่าในเรื่องของทรัพยากรนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับในช่วงท้ายเกมที่จะส่งผลให้ทั้งสองทีมเนี่ย
พัง โอ้ยแต่ดูไว้เสีย timing ตรงต้องมาแก้กล่องเนี่ยฮะ
หาจังหวะในการเล่นกันนะครับขนมจีนตอนนี้ก็พยายามจะงัดอยู่แต่ดูเหมือนว่าฝั่งของเซริวเนี่ยจะเริ่มส่งผู้เล่นมามองมาคอยดูคอยอะไรไว้แล้วนะน่าจะหา
ใช่
อืม
รูปแบบในเกมบุกหน่อยว่าจะต้องบุกยังไงนะครับ
ใช่ครับผมเอาแล้วชูยะครับที่อยู่ตรงนี้ครับดอลลี่พยายามเรียกได้ว่าปั๊มอ่าตัดตัดตัดอยู่แต่มีมือปืนยิงมาตรงนี้ล้มไปสองคนแล้วสวนเลยชูยะยังไงดีจะสับดอลลี่จนตายเลยไหมต้องปั๊มยาสู้แล้วล่ะครับดอลลี่ครับแต่เหมือนกับว่า
<laughs>
damage จะไม่เข้าเอาไปเข้ากำแพงเลยครับก็ยังสับอยู่เอายังไงดีปั๊มยาสไลด์หนีออกมาก่อนมือปืนยิงมาได้ไหมเอายังไงดีแล้วเหมือนกับว่าจะฉีกออกมาเลยครับซูยะครับโอ้โฮปิดกันไม่ลงเข้ากันไม่ได้จริงๆนะฮะ โอ้โฮเรียกได้ว่ากว่าจะเข้าได้แต่ละทีเนี่ยก็คือยากลำบากยากเย็นมากๆเข้าไป
ยังไง
ทั้ง
แล้วก็ใช่ว่าจะได้ธงเลย
อ่า
ครับ
นะครับต้องไป fight กันอีกโอ้โฮ
ครับพี่
เดี๋ยว
จะจบเท่าไร
บิลลี่ฮะพี่ชาย
เดี๋ยวจะเจอภาพ
<chuckles> ยังไงครับ
เดี๋ยวจะเจอภาพแบบไหนรู้ไหมศูนย์แต้มไม่เก็บธงกันเลยแล้วไปวัดสิบสองสิบสองอีกครั้งหนึ่ง
ยังไงครับ อ้าว วัดก โอ้โฮแก้มือ
เดี๋ยวจะเป็นแบบนั้นคือเคยเจอแล้ว
แก้มือเลยเคยเจอแล้วเหรอ
คือพี่เคยเจอแล้วใช่งานออฟไลน์
โอ้โฮก็คือ
กับน้องบอสพีสองคนที่เราได้ <laughs> พี่ได้พากกับบอสใช่ไหม
อะฮะ
ศูนย์แต้มสองรอบวัดกันแต่สิบสองสิบสองอย่างเดียวอ่า
ก็คือ
บิ๊กซีนี่ช็อตปาฏิหาริย์ใช่
อย่างงี้เลยเหรอ แบบ
อืมไล่กันแบบขับไปเรื่อยๆขับ
ป่ะถ้ากูจำไม่ผิดใช่ป่ะช็อตธงบี
ใช่
ไปเรื่อยๆศูนย์แต้มแล้วเดี๋ยวไปวัดกันสิบสองสิบสอง
ทะเลทราย
ใช่
ช็อตที่บิ๊กซีบูมขึ้นมาก็คือช็อตนั้นเลยนะ
โอ้โฮ ถ้าเป็นอย่างงั้นจริงๆก็คือ
เอาอะไรอ่ะ
เรียกได้ว่ายังไงดีล่ะเนี่ยทีนี้นะก็คือเราต้องไปยัดความมันไว้ในนั้นหรือเปล่า นะครับผม
ใช่
มาเลยดอก
แต่ตอนนี้ครับเนิร์ดครับเก็บล้มเหนือมานะครับและ airdrop ตรงนี้ครับ
โอ้อะไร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 อะอะไร
airdrop สี่นาทีครับเป็นขนมจีนที่ได้ไปครับเกิดไปขึ้นมาย่อมๆตรงนี้เอายังไงดีเซริวเข้ามา
ไอแพ้ตรงเนี้ยมันโดนโดนสวนโดนสวนธงเลยเพื่อนแต่เราดูเลย
สี่ห้า
มาแล้ว
คนเหมือนกันแล้วตรงนี้ปอสแกโดนปิดไปโดยมอสก่อนเลย burst damage กับทางมาโก้เลยครับก็ได้กันไปแล้วครับมือไม้หายไปแล้วแบบนี้เป็นจังหวะที่ดีหรือเปล่าที่สำหรับทางดูไว้จะเข้าทำธงในทันทีแล้วครับแล้วลองจินุสแกหลงอยู่ตรงนี้ก็กลายเป็นว่าเบบี้กะลาครับแก
โอ้ยสองคิวแล้ว
burst damage ทางลองจินุสไปแล้วมีเวอยู่อีกเหมือนกันโดน burst มาเชเต้หน้าหลังตรงนี้ก็เด้งเลยแหละครับเบบี้กะลาปิด damage สุดท้ายเอาเวเซริวไปอีกเหมือนกันครับลงไปถึงสามคนด้วยกันครับเซริวตรงนี้โอ้โห
อุ้ยดักเกิดไอ้สัตว์ดักเกิด
เอาแล้วเริ่มแล้วไงน่าจะทำเกมบุกแล้วเลยครับดูไว้ครับดูเหมือนว่าตัวผู้เล่นของทางด้านเซริวเนี่ยเสียไปเยอะนะแต่ตรงนี้เนี่ยขนมจีนบอกว่ามันค่อนข้างที่จะคับแคบไปหน่อยเพราะว่าปลาฉลามเนี่ยมันมายืนจ่ออยู่ข้างหน้านะฮะต้องรอดูว่าจะทำได้หรือเปล่าแล้วดิฟมาแล้วไงดิฟมาแล้วไงดิฟจัดมาแล้วไงยิงปืนให้ขนมจีนเข้ามาแล้วเลยครับต้องรอดูว่าถ้าตรงตรงนี้มาดูไว้จะเป็นฝ่ายได้เปรียบในช่วงท้ายเกมแล้วแหละคุณผู้ชมแต่ทำได้ไหมจะทำได้หรือเปล่าแต่ยาตอนนี้ครับที่เหลือขนมจีนยาขนมจีนร้อยสิบห้าแล้วธงกำลังจะเต็มหลอดแล้วมาก่อนแล้วก็ดูไว้ห้าศูนย์นะฮะตอนนี้เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนในช่วงท้ายเกมเลยครับ
ใช่ฮะ โอ้โห อืม โอ้โหยิงกด อืมได้ไหมได้ไหม โอ้ยโอ้ยบิ๊กซีบิ๊กซีโอ้ยยิง โอ้โห โอ้
อาการเออเออเออ
โอ้โหแล้วนี่ครับเหมือนกับว่าจะเป็นจังหวะสวนกันเหมือนกันครับไมเคิลก็พยายามชาร์จธงขึ้นมาแต่กลายเป็นว่าตรงนี้ก็ปฏิหารก็จะวิ่งมาที่ธงเหมือนกันเจอเบบี้กะลาครับต้องปิดกันก่อนเลยเอายังไงดีจะได้ไหมตอนนี้เซริวลงไปถึงสามคนด้วยกันพยายามจะเก็บธงขึ้นมาแต่ภัยพิบัติน่าจะไปปิดมาก่อนเลยครับบูจีนเอายังไงดีดอลลี่เก็บขนมจีนมาแล้วปฏิหารยังทะเลาะกับอยู่กับเบบี้กะลาแล้วมีไมกี้เลสมาอีกเหมือนกันตรงนี้ช่วยกัน
แก้แล้ว
burst damage เหลือแค่สิบเท่านั้นเลยเองแล้วเด้งเลยแหละครับเบบี้กะลาปิด damage สุดท้ายให้ปฏิหารกลับบ้านไปแล้วมาโก้เก็บปอสไปอีกเหมือนกันตรงนี้เหมือนกับว่าดูไว้ครับจะไล่เคลียร์พื้นที่ของทาง
ยังไงเคลียร์ตรงนี้หมดได้ส่วนนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ต้องรีบเคลียร์
เซริวไปหมดเลยเลยครับแล้วภัยพิบัติไปเก็บลองจีนุสมาล้มกันไป
ยังไง
เคลียร์ตรงนี้หมดได้ส่วนแล้วตาย
ค่อนข้างเยอะๆด้วยเวลาตอนนี้เนี่ยยังมีภาพอยู่ครับสำหรับทางเซริวเหรอฮะ
ใช่ครับยังทำเสมอได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็ต้อง
ไอ้ตรงเนี้ยไอ้มุมเนี้ยปืนเล่นโคตรง่ายเลย
อืม
เร่งเวลาครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านเซริวเสียทุกเล่นไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันแล้วคุณ
ล้อหลอกจัดเลยตรงเนี้ย ใช่เนี่ย
โอ้ยโหเสียเยอะจัดเลย
ผู้ชมครับดูไว้น่าจะเป็นฝ่ายที่
โอ้โห
น่าจะได้จังหวะ reset นะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเกมบุกของเซริวครับบุกไปเอาธงฝั่งของดูไว้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าไปพลาดโดนทางด้านดูไว้เนี่ยกันบ้านซะอย่างนั้นนะคุณผู้ชมครับแบบนี้
ต้องบุกต้องบุกต้องบุก สองนาทีไม่ทันต้องรีบบุก เฮ้ย
อืม
เนี่ยผมบอกเลยว่าช่วงท้ายเกมความกดดันเนี่ยเซริวความกดดันเยอะแน่นอนนะดูไว้ก็
ใช่ครับ
นาทีสุดท้ายเอาหน่อยเอ้ยเซริว
ต้องการบ้านให้อยู่เหมือนกันนะครับถ้ากันบ้านอยู่ก็ยังไงก็ยังนำอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเอาชัวร์ๆเนี่ยสำหรับผมนะคือถ้า
เซ เซ
เนี่ยฮะ
กันไม่ได้เนี่ยแลกเลย
สวย
ตอนนี้
อืม
เออไป
นำอยู่แล้วแลกไปเลยยังไงถ้าสมมุติแล้วยังไงเขากลับมาเขาเอาไปได้เนี่ยยัง
เออแค่นั้นน้อง
โอ้ยแล้วมาแล้ว
ไงเราก็ต้องได้ธงนู้นใช่แล้วตรงนี้ได้มาก่อนแล้วฮาโลวิ
โอ
โอ้ยมาโก้
สครับไปได้ทางด้านไคโดมาแต่มาโก้เนี่ยไปเสริมมีไคโอมาก่อนแล้วตรงนี้ได้มายังไงไมเคิลโดนเก็บไปภัยพิบัติตอนนี้เหมือนจะเจอป่วนๆมาจากมาเชเต้ต้องหาจังหวะในการเข้าไปแอนิเมชันแล้วเวครับเก็บมา
อะไร อร่อย อร่อย
โอ้ย
เก็บอยู่เพื่อน
ยาวๆแบบนี้ไม่รู้ว่ามีใคร
นอนคิว เฮ้ยลุกแล้ว
เก็บอยู่เก็บอยู่
เห็นหรือเปล่ามีใครเห็น
สวย
โอ้ยโอ้ย
หรือไหม
กันกัน
โอ้ยโอ้
แล้วเว
สวย
กันกัน
ยไมกี้
เออ
ได้มาภัยพิบัติกันมาแล้วแอนิเมชันมาก่อนจากทางด้านของไมกี้เก็บมาได้แล้วเลยครับโอ้
โอ้โหไมกี้ โอ้โหแล้วตรงนี้ครับลองจินุสก็พยายามเก็บอยู่เหมือนกันแต่กลายเป็นว่าไม้อย่าง
เออ
เพื่อน
มาโก้
ฟอนเอา
มาแล้วฟอนมาแล้ว
ครับไล่ตีกันไปก่อนเลยแล้วปอไปเก็บไปไม่เหมือนกันไปเก็บวิทย์
ฟอนเอาฟอน เออ
ทีเดียว
มาได้ก็จริงครับแล้วปอได้ไปคิวเอาขนมจีนไปลองจินุสพยายามชาร์จขึ้นมาให้เอายังไงดี
ฟอนเอาฟอน ฟอน
เดียว
ล่ะครับตรงนี้ครับจะ
สวยฟอน
เดียว
เป็นการเล่นแบบไหนที่แล้วมาโก้อยู่คนเดียวแล้วลองจินุสต้อง
ฟอนสวย
หนึ่งหนึ่ง
cancel วนออกมาก่อนแล้วครับเพราะว่าไม้มันน่ากลัวเหลือ
ฟอน
เอา
เกินแล้วทางมาโก้โดนนวดหน้านวดหลังโดยมาเชเต้
เอา
ฟอนเอา
และไม้พูเอายังไงแล้วชูยาวแกพยายามเท
เออ
ไงไม้ยังเหลือไม้ยังเหลือ
ธงขึ้นมาแต่กลายเป็นว่า
โอ้โ
ไม้ยังเหลือเพื่อน
ภัยพิบัติมือปากฉลามกันธงเข้ามาปาดคอไปแล้วครับลองจินุสยังไม่ได้ธงนะครับแต่กลายเป็นว่าชูยาตรงนี้คูคิดครับเก็บที่เก็บธงคู
ห
กันได้ปะ
คูเลยแต่กลายเป็นว่า มาแล้วครับดอลลี่กับบิ๊กซีมีมือปืนยิงตัดลงไปก่อนตอนนี้สิบต่อศูนย์เวลา
เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยไม่ทันแล้วครับโอ้โหจี
ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับน่าจะเป็นดูไว้คว้าสามแต้มนี้กลับบ้านไปได้แล้วล่ะฮะ
จี จีจีจี จี
โอ้โหมาแล้ว
โอ้โห
สวยสวยสวยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เลยฮะต้องบอกว่า perfect ครับช็อตสุดท้ายนี่ perfect มากๆครับดูไว้
perfect shot จัดเลย
เราดูจากรูปเกมมาคุณผู้ชมเห็นได้เลยว่าภัยพิบัติฮะ
อันนี้ต้อง ธงบีเขา perfect shot มากเลยที่อันนี้สวยจัดเลยดูไว้นะดูไว้เล่นดีมากเลย
คนคนนี้คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าปากฉลามกันธงเนี่ยคนนี้ไว้ใจได้เลย
ใช่
นะคือเขารู้จังหวะเลยว่าจังหวะไหนควรที่จะ
ยื้อนานจัดเลยไม้อะ
อืม
ต้องลงไปเล่นจังหวะไหนควรที่จะต้องเบรกไว้ก่อน
โอ้โหแล้วปิดได้อีก
นะครับ โอ้โห
โอ้โห
แล้วจังหวะแรกธงเมื่อกี้นะอย่างที่พี่บอกว่าถ้าสมมติว่ากันได้ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเอาชัวร์ๆเนี่ยแลกไปเลยจะชัวร์กว่าเขาตัดสิน
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งแล้วเก่งแล้วเอาใหม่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 
ใช่ฮะ
ใจที่จะไปบุกฮะคุณผู้ชมครับและกลับกลายเป็นว่าตอกฝาลงไปเลยสิบต่อศูนย์นี่ฮะภัย
โอ้โห
เล่นดีมากเลยนะแก้แก้มาได้สวยมากเลยนะ
พิบัติ ระดับหมอลำซิ่งฮะคนนี้โอ้โหจัดให้แล้ว
เออใช่ครับผมตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ในรอบของแซนเดสแล้วนะมีอยู่ช่วงหนึ่งแกกันธงอย่างดีนะครับภัยพิบัติก็เลยขอสถานเอ่อเรียกได้ว่าเป็นเอ
เออโดดน้ำแม่งซะเลยเอา สวยแล้ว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  เป็นกำลังใจให้นะครับ
เค เอ ภัยพิบัติเอ่อเป็นภัยพิบัติระดับหมอลำซิ่งเนาะ
เซริว มีโอกาสไหมอันนี้คือมีโอกาสต่อไหม
ใช่คนนี้เลยคนนี้เลยใช่ฮะ
โอ้โหลำซิ่ง
แบบนี้คือมีโอกาสต่อไหมครับ แบบนี้คือมีโอกาสใช่ไหม มีโอกาสแบบขึ้นมาอยู่นะเซริวมีปะ
เออมีปะ
ให้น้องมันแก้ให้ให้ทีมเซริวแก้ตัวมีใช่ปะโอเค
ขาลงไปแล้วไม่
สวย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 เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งทั้งคู่แหละก็คือฝีมือยุคนี้เก่งพอๆกันอยู่ที่อันนี้แหละ timing แล้วนะเพื่อน
ใช่ timing เพื่อน
timing timing ใครดีกว่าดีเลยและแก้เกมดีกว่าสวยเลย
โหดจัดเลยใช่
สวยมากสวยมาก สู้สู้สู้เซริวดูไว้